ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับ ตามลุ้นตามเชียร์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมนะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายเกมนี้จะเป็นเกมที่ 2 ละ ผมยังเลือกคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับโครเอเชียมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ เกมแรกพลิกล็อกเลยนะครับ ฝรั่งเศสบุกไปแพ้มาก่อน0-2 เกมนี้คิกออฟกันตี 2:45 นะครับ เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคอบอลใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์ทีเด็ดสามารถติดตามได้ @eak99 นะฮะฝากไว้ด้วย ไม่ต้องคุยเยอะนะครับ เกมแรกก็อย่างที่บอกไปก็คือพลิกล็อกมโหฬารเลยฝรั่งเศสบุกไปแพ้0-2ทั้งเรื่องตัวผู้เล่นนักเตะชื่อชั้นฝรั่งเศสดีกว่าเยอะ วันนี้ก็เชื่อว่าทั้ง2ทีมก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะนะครับเกมที่แล้วฝรั่งเศสที่บุกไปแพ้มา 0-2 เนี่ยโครเอเชียก็ได้ประตู 2 ลูกจากทางด้านบูริเบียกับทางด้านเปริซิตก็เป็น 2 ตัวเก่าที่ยิงให้กับทีมนำฝรั่งเศสตั้งแต่ครึ่งแรกนะนาที 26 แล้วก็นาทีที่ 45พอกลับมาเล่นที่ฝรั่งเศสวันนี้ความได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านเสียงเชียร์มันก็จะอยู่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านฝรั่งเศสบ้างละผมก็เชื่อว่าวันนี้ดิดิเย่เดชองอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นไม่เยอะเกมรุกนะฮะนำทัพโดยเอ็มบัปเป้เดมเบเล่วันนี้บาโคล่าน่าจะได้ยืนซ้ายเป็นตัวจริงนะครับมิดฟิลด์มีลาบิโอชูอาเมนี่แล้วก็คามาบินกาเกมรับซาลิบาอุปาเมกาโนนะครับมีทางด้านจูสคุนเด้แล้วก็ซ้ายเนี่ยเป็นลูกาดินประตูเป็นไม้เมยองส่วนโครเอเชียชุดนี้ตัวหลักๆตัวเก่าปาซาลิดเปริสิตคามาลิดรวมไปถึงลูก้าโมดิตโควาซิตลงหมดหน้าเป้าก็จะใช้บูดิเบียเหมือนเดิมนะครับประตูเป็นลิวาโควิดก็ โอเคเกมแรกฝรั่งเศสบุกไปแพ้มา 0-2 แต่วันนี้ผมเชื่อว่านะต้องการเน้นเข้ารอบแน่ๆอย่างที่บอกนะครับฝรั่งเศสเสมอตกรอบ ชนะ 1-0 ก็ตกรอบเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสวันนี้ไฟบังคับต้องเดินหน้าบุกเดินหน้าลุยต้องชนะทางด้านโครเอเชียอย่างน้อยๆ2ลูกเพื่อที่จะ ต่อลมหายใจในการเล่นในช่วง extra time หรือจะกด 3-0 ก็ผ่านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เชื่อว่าความเข้มข้นมันจะมากกว่าเกมที่แล้ววันนี้ไม่มีทางเลือกเชื่อว่าเดชองเนี่ยวันนี้เดินหน้าบุกลุยแน่ๆนะครับถ้าไม่ชนะขาดก็ยอมแพ้ไปเลยเพราะฉะนั้นเกมรุกที่มี ความจัดจ้านความเร็วของเดมเบเล่แล้วก็เอ็มบัปเป้ผมเชื่อว่าวันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ฝรั่งเศสเดินกดใส่หน้าเดียวถ้าใช้โอกาสไม่เปลืองจบคมๆฝรั่งเศสน่าจะเข้าวินได้แบบสบายๆคู่นี้ผมเชื่อว่าฝรั่งเศสเอาคืนได้ครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงฝรั่งเศสจะชนะโครเอเชียได้นะถึง2ประตูนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปที่เกมโปรตุเกสกับเดนมาร์กเกมแรกโปรตุเกสบุกไปแพ้มาเหมือนกันนะเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนะคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็น้องๆน่าจะเล่นเต็มที่แน่นอนเชื่อว่าเกมนี้ฝรั่งเศสน่าจะเอาคืนเดนมาร์กได้นะครับ2คู่ค่ำคืนวันอาทิตย์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบ8ทีมสุดท้าย ชอบเจ้าบ้านทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ @eak99 พูดคุยเพิ่มเติมเข้ามารับทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้ตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมฝากคอบอลไว้ด้วย วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ